หล่อแบบโอปป้า เปิด ห้า ทายาทคนดัง ฉายแววหล่อแบบโอปป้าเกาหลี บอกเลยว่าออร่าความเป็นซุปตาร์มีตั้งแต่ฟันแท้ยังไม่ขึ้น มี ดี เอ็น เอ ความน่ารักความเก่ง บางคนโดนชมว่าเหมือนกับดาราเกาหลีอย่างกับแกะ จะมีใครกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ ห้า น้องปกป้อง เปิดกันที่ลูกชายบุญธรรมของแม่ต้นหอมสุคนตลาในวัยสี่ขวบ รูปหล่อเสน่ห์แรงตั้งแต่ฟันแท้ยังไม่ขึ้น และนับวันก็ยิ่งโตยิ่งน่ารัก ฉายแววเป็นพระเอกเข้าไปทุกที ซึ่งไม่แปลกที่ลุงแขกับแม่ต้นหอมจะหลงน้องปกป้องขนาดนี้ เพราะวันล่าสุดแม่ต้นหอมพาจับแต่งตัวถ่ายแบบในลุคแฟชั่น หล่อแบบโอปป้า ยิ้มกระชากใจ เรียกได้ว่าหลงรักแล้วหลงรักอีก ทำเอาลุงป้าป้าอย่างเราเห็นแล้วยังต้องใจละลาย แพ้ให้กับความน่ารักของน้องปกป้องกันเลยละจ้า อันดับที่สี่ น้องไข่เจียว ลูกชายสุดหล่อของนักร้องหนุ่มก้องห้วยไร่และแม่เบลคณิษฐา หลังจากที่หนุ่มก้องนั้นออกมายอมรับว่ามีลูกแล้ว แต่หลังจากเปิดตัวได้ไม่นานก็กลายเป็นเด็กน้อยสุดฮอตในช่วงข้ามคืน ด้วยลักษณะเป็นหนูน้อยจำม่ำตะปุกลุกแก้มหน้าหยิก โดยปกติแล้วน้องไข่เจียวมักจะไว้ทรงผมสั้นหน้าม้าเตอร์ฉบับผู้บ่าวไทยบ้าน เธอแป๊บเดียวก็โตเป็นหนุ่มซะแล้ว แถมยังฉายแววรูปหล่อได้แม่มาเต็มๆ ล่าสุดหนุ่มก้องโพสต์ภาพน้องไข่เจียวในชุดเครื่องแบบนักเรียน บอกเลยว่าหล่องานดี ออกแนวหนุ่มขาวตี๋ฉบับโอปป้าเกาหลีกันเลยละจ้า อันดับที่สาม น้องไข่เด่น ทายาทหมื่นล้านโซ่ทองคล้องใจของแม่ขนมจีนและพ่อไฮโซเคน รูปหล่อพ่อรวย เรียกได้ว่าลืมตาดูโลกได้แป๊บเดียว ก็มีคนเข้ามาต่อแถวแห่สมัครเป็นแฟนคลับกันเพียบ โดยความน่ารักใสๆหน้าตาจิ้มลิ้ม แถมยังยิ้มเก่งโปรยเสน่ห์ โดยน้องไข่เด่นอายุได้เพียงแค่ สิบเอ็ด เดือน ก็ฉายแววเป็นซุปตารุ่นจิ๋ว แถมยังหล่อตามตำรับแบบหนุ่มเกาหลี ขนาดตอนเด็กยังหล่อขนาดนี้แล้วโตมาจะหล่อขนาดไหน อันดับที่สอง น้องอคิน โอปป้าตัวน้อยลูกชายคนโตหัวแก้วหัวแหวนของแม่เนยโชติกา เผยออร่าความเป็นซุปตาตัวจิ๋วรูปหล่อพอรวย สำหรับน้องอคินก็ตรงสเปคตามฉบับโอปป้า นุ่มหล่อขาวตี๋เหมือน import มาจากแดนกิมจิ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ฉายแววออร่าพระเอกจับ นอกจากความหล่อหน้าตาดีแล้วน้องอคินยังเป็นสุภาพบุรุษแสนดี ดูแลน้องสาวไม่ห่าง แถมยังชอบติดดิน ลุยป่าเข้าสวนเก็บผักผลไม้ energy เยอะอย่าบอกใคร รอโตอีกหน่อยรับรองว่าเส้นทางในวงการบันเทิงไปได้สวยแน่นอนเลยล่ะจ้า อันดับที่หนึ่ง น้องชีโน่ ซุปตาวัยทีนแสนทะเลนลูกชายคนโตของแม่พลอยชิดจันทร์ ขาวหล่อหนุ่มตี๋ตามฉบับลูกครึ่งไทยฮ่องกง ขนาดยังไม่โตเต็มที่ยังฉายแววหล่อมีออร่าความเป็นโอปป้าต้องตามสเปคสาวๆ ล่าสุดคุณแม่พาน้องไปถ่ายแบบเรียกได้ว่า inner มาเต็ม แถมยังเริ่มมีผลงานในวงการบันเทิงให้รับชมกันมาบ้างแล้ว รูปหล่อบ้านรวยสมกับเป็นซุปตาเลยจริงๆ